นี่ค่ะ เราต้องเดินขึ้นบันไดมานะคะ อีกไกลอีก จะอยู่บนยอดเขาเลยค่ะเจ๊กล้วยจะขอขมาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สิงหนคร โบราณสถานสำคัญแห่งหนึ่งของสงขลา ที่นี่ป้อมเมืองสงขลาเก่าหมายเลข9ค่ะป้อมเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตรงนี้เป็นตำแหน่งโบราณสถานสำคัญเมืองสงขลาเก่า ประกอบไปด้วยป้อม หมายเลข1ไปถึงหมายเลข15ค่ะนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะไปดู บนป้อมนะคะว่ามีอะไรเราต้องเดินขึ้นบันไดมานะคะข้างในกันค่ะ ลักษณะของป้อมเป็นยังไง มันเป็นหินโบราณแล้วก็จะมีลักษณะจะมีเป็นรูรูรูไว้ใส่ปืนนะคะ เราอยู่ข้างในป้อมแล้วนะคะทำด้วยไม้นะคะ แล้วก็ตัวป้อมจะทำด้วยอิฐและหินนะคะบริเวณป้อม เขาจะทำช่องไว้เป็นรูรูรูนะคะแต่ละส่วน เป็นรู ค่ะ ไว้ป้องกันข้าศึกสมัยสงคราม มีช่องรูด้านล่างแล้วก็ด้านบน น่าจะไว้ใส่ปืนนะคะ แล้วก็ นี้น่าจะเป็นแบบประตูช่องอะ ประตูช่อง แล้วก็ มันจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ รอบรอบ รอบรอบป้อม แต่ว่า เนี่ย มันจะมีบันไดขึ้นค่ะไปขึ้น แต่ว่าเขาสร้างใหม่นะคะ เขาสร้างขึ้นมาใหม่ บันไดไปนะคะ เรา พอเราขึ้นมาข้างบนด้านนี้แล้วนะคะ เราสามารถมองลงไปข้างล่างได้ สมัยก่อนน่าจะไว้มองข้าศึก นี่น่าจะเป็นช่อง ไว้มองข้าศึก เพราะว่า จะมีช่องใหญ่ๆ อยู่รอบๆป้อมเหมือนกันค่ะ มองรอบๆออกไปด้านนอก วิวก็ออกจากป้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูฐานเจดีย์เก่า อายุประมาณ1,000 กว่าปี ทางเดินนะคะ จะเป็นป่าสองข้างทาง ทางเดินที่เราจะไปฐานเจดีย์นะคะ มันจะมีแผ่นป้ายบอกตลอดเส้นทางนะคะ โบราณสถานเจดีย์บนภูเขาน้อย เจ๊เดินมาเดินมาสักพักก็จะเจอต้นไม้ใหญ่ เจ๊จะมาเจอต้นไม้ใหญ่ แนวเจ๊ก็ต้องขอหวยสิคะ ระหว่างทางที่เจ๊เดินมา เจ๊ก็จะเจอก้อนหิน เป็นแนวแบบ สมัยโบราณนะคะนะแต่สมัยนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ ทางเดิน ก่อนที่จะถึงฐานเจดีย์นะคะ มันจะคล้ายลักษณะคล้ายๆเป็นเหว ตื้นๆนะคะเขาก็จะทำสะพานให้คนเดินข้ามได้ อ้าว แล้วเจ๊กล้วยก็เดินมาเจอบ่อน้ำด้วยค่ะ เป็นบ่อน้ำอ๋อไม่ใช่บ่อน้ำเป็นบ่อ เจ๊กล้วยจะมาเจอบ่อน้ำแล้วก็ ต้นไม้ สวยๆอะค่ะ เป็นไอ้นี่มันเป็น ต้นไม้ประดับได้เหมือนกันนะคะ ต้นไม้ป่า ทางที่เจ๊เดินมา ก็มาเจอเถาวัลย์ขึ้น เป็นชิงช้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กล้วยพักเหนื่อยก่อนค่ะ เพราะ อีกไกลค่ะกว่าจะถึง อีกไกลอีก จะอยู่บนยอดเขาเลยค่ะ ฐานเจดีย์ภูเขาน้อย เป็นแผลได้เลย พักเหนื่อยก่อนเลยเจ๊พักเหนื่อยตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะคะ เหลืออีกครึ่งทางค่ะ บริเวณรอบๆเป็นป่าทั้งสองเลยค่ะ ร่มรื่นดี ป้ายบอก ไปโบราณสถานเจดีย์ภูเขาน้อย ตรงนี้นะคะ มีจอมปลวกขึ้นบนก้อนหินค่ะ ขึ้นบนก้อนหินใหญ่ เจ๊ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ที่ว่าจอมปลวกขึ้นบนก้อนหิน เพื่อนๆ เรามาถึงจุดฐานเจดีย์แล้วนะคะ เป็นซากโบราณเก่าแก่พันกว่าปี ลักษณะของเจดีย์ ลักษณะของฐานเจดีย์ก็จะสร้างด้วย อิฐและปูนนี่มีแค่ฐานเมื่อก่อนน่าจะ มีเจดีย์อยู่ข้างบนอาจจะว่า มันเป็น สถานโบราณที่ว่าเก่าแก่ มันอาจจะพังลงแล้วก็ได้ เดี๋ยวเจ๊จะลองพาไปชมรอบๆค่ะ นี่ค่ะ มีพระมีอะไรสมัยก่อนก็ผุพังไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ฐานแล้วก็เหลือแต่เป็นซากหักพังไปหมดแล้ว เก่าแก่มากเลยค่ะ เป็นพันปีเลยนะคะเนี่ย พันกว่าปีค่ะ ความเก่าแก่น่าจะสมัยอาณาจักรศรีวิชัยค่ะ มีอะไรบ้าง แต่ลักษณะก็เป็นแบบนี้จุดตรงนี้น่า มองไม่ออกค่ะว่าเป็นอะไรแต่ มีการกราบไหว้บูชา แต่มองไม่ออกว่าเป็นอะไร เพราะว่าเหลือแต่ซากหักพังหมดแล้วค่ะ จุดตรงนี้ มีพระ ไว้กราบไหว้บูชา แต่เหลือแต่ท่อนเดียวนะคะ เพราะหักพังหมดแล้ว จุดนี้ก็เช่นกันค่ะ ยังมีคนมากราบไหว้อยู่นะคะ ทุกวันนี้ พระประธาน สามองค์ แต่ว่าเหลือท่อนหนึ่งเหมือนกันค่ะ ศีรษะหายหมดแล้ว ก็พันกว่าปีนะคะ ประมาณสันนิษฐานได้ว่าน่าจะ 1,400 ปี นี่ค่ะ รอบฐานเจดีย์จะมีพระอยู่รอบๆเลยนะคะ แต่ละจุด แต่ว่าแต่ละจุดก็ชำรุดหมดทุกจุดแล้วค่ะ เก่าแก่ของพระประธาน เหลือแต่เอวแล้วศีรษะหายหมดแล้ว ความเก่าแก่ ให้ดูความเก่าแก่ค่ะ ความเก่าแก่ของเจดีย์ แต่บริเวณรอบๆเป็นภูเขานะคะ สวยงามด้วยสบายด้วยนะคะ ทีนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ แต่เจ๊กล้วยจะขอขมาก่อน ค่ะ เราจะออกจากฐานเจดีย์เขาน้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเจ๊กล้วยขอพักเหนื่อยแป๊บนึง ทางนู้นไปไหน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่อเคย สิงหนคร ร้านนี้อร่อยมากค่ะ ชื่นใจ ชอบกินโอเลี้ยงค่ะ ตอนนี้เจ๊กล้วยมากินก๋วยเตี๋ยวที่บ่อเคยร้านสิงที่ตอนที่สิงหนครนะคะ ร้านนี้อร่อย มาจากไหนๆก็แวะกินได้นะคะ อร่อยค่ะร้านนี้ เนี่ยไม่ต้องเติมเครื่องเลยค่ะ อร่อย เนี่ยเจ๊กล้วยไม่ได้เติมเครื่องเลย อร่อยมาก มีเลือดหมูด้วยนี่ก็เจียวน้ำใสค่ะ